เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมานะครับ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณเบื้องหน้าของพระมหาเจดีย์ทัตตาชีโว โดยนาคธรรมทายาทนะครับได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่นั่ง ก่อนที่จะได้กล่าวคำขอตัดปอยผมและปลงผม จากนั้นได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ครับ ได้ประกอบพิธีตัดปอยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท โดยการร่วมประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ครับ ก็มีคณะท่านเจ้าภาพและผู้ปกครอง รวมไปถึงคณะญาตินะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทุกท่านก็ต่างมีความปลาบปลื้มปีติใจที่ได้เห็นบุตรหลานนะครับ เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้เข้ามาฝึกฝนอบรมตนเอง เรียนรู้ศีลธรรม ศึกษาเรียนรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดโครงการครับ เพื่อให้เป็นหลักประกันของชีวิตว่าจะสามารถดำเนินไปได้ด้วยความถูกต้องและดีงาม นอกจากนี้ยังเป็นการใช้เวลาให้เกิดอย่างคุณมีคุณค่านะครับ แล้วก็มีประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิต และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับนาคธรรมทายาททุกๆคนที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาเป็นเหล่ากอของสมณะ ซึ่งจะเกิดพิธีบรรพชานะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยนั่นเองครับ